เพราะว่าอยู่นี่บ่ได้ขายแต่แบรนด์เดียว ขายทุกแบรนด์เลยที่เป็นมือสองนะคะ ฟอร์จูเนอร์
ขายรถแน่แต่ก็ชีวิตประจำวันแน่
สวัสดีครับ
สองเพิ่น
FC บ่าวอันครับ
ชั่วโมงผมครบไป
ครับ ชั่วโมงเพิ่งครบ
จนเห็นเส้นได้หมดละ ใส่คุ้มร้ายนะครับ
ใส่มิชลิน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ พบกับ Aun bannok คือเก่านะครับ Aun bannok ก็ มื้อนี้ แปลกหูแปลกตาพี่น้องได้ขี่รถ เก๋งมาเฮ็ดงานเนาะเพราะว่า มื้อเช้าเรามีเหตุการณ์บ่คาดคิดพี่น้อง รถยางรั่วครับมอเตอร์ไซค์ผมเนาะ รถประจำตำแหน่งผมนั่นยางรั่วเสยนะครับ ก็สิได้ ขี่เลิกงานพอดีพี่น้องมื้อนี้วันศุกร์ ก็สิ มีความสุขแหน่จักหน่อยนะครับวันศุกร์เนาะวันศุกร์แห่งชาติพี่น้อง ก็สิหยุดเสาร์อาทิตย์โอ้ย ทราบสิฮอดมื้อวันศุกร์กันนับมื้อนับเว็นพี่น้องมีความสุขหลายวันฮอดวันศุกร์นี่ <laughs> หลังจากเมื่อยจากงานเนาะก็สิได้พักผ่อนวันหยุดนะครับพี่น้อง นี่แหละภารกิจหลักผมก็สิ ไปหา ซื้อยางนอก กับยางใน พี่น้อง ผมใส่มาคุ้มแห้งยางเส้นนี้พี่น้องจนเห็น เส้นได้พี่น้อง ดอกล้อหลังเนาะ ดอกยางผมจน สอดจนหอดเส้นได้เนาะ จนหอดเป็นตะข่าย ก็ยังใส่อยู่มันโดนเติบ หัวไปรอบนึงกับป้าพี่น้อง รอบนี้น่าจะป้าบ่ได้เลยพี่น้องเพราะว่าซาเพิ่นก็บอกเปลี่ยนตะดนแล้วนะครับ ผมก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนเนาะนะครับมื้อนี้ก็สิไป เลิกงานก็สิเอารถไปให้เมียอยู่ BM พุ่นล่ะพี่น้อง เพราะว่า มื้อเช้ามานำกันเนาะ ผมก็เอารถใหญ่มาต่อทีนี้ว่ารถ ยางหัวจอดอยู่หม้องเฮ็ดงานเมียพุ่นพี่น้อง ปลดมาบ่ฮอดในเมืองหรอกก็เลยจอดไปหันเนาะเฮาก็สิไป ซื้อยางนอกกันพี่น้อง เลขสิออกรถผมบ่ รถยางหัวตะเช้าพุ่นพี่น้อง มาเฮ็ดงานเกือบบ่ทันใครอยู่ทันแถวนะครับ พาพี่น้อง เดินทางกันเลยนะครับนี่ เราอยู่เดินทางกันแล้วพี่น้องไปแล้วอันนี้เป็น บรรยากาศ ในกองบินเนาะก็สิมีสนามกอล์ฟเพิ่นจะมาตีกอล์ฟกันพี่น้อง จะมีสนามกอล์ฟอยู่ในหม่องเฮ็ดงานผมกองบิน21นะครับไผว่างก็ มาตีได้พี่น้องบรรยากาศ ดีนะครับเป็นสนามกอล์ฟเนาะหม่องตีกอล์ฟ ไปพี่น้องเขาก็ได้ ยาง มาเรียบร้อยพี่น้อง นี่ ยางนอกยางในนะครับพี่น้องแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ ยางใน200เอ้ย230 บาทพี่น้อง ถืออยู่ซื้อร้านส่งนะครับพี่น้องมันก็เลยถือแน่นะครับกับยางใน60 บาทนะครับ น้ำมันเครื่อง100นะครับ ถ้ายางนอกก็ยางใน290ครับชุดหนึ่ง คือพอใส่อยู่พี่น้องของค่าเมลเนาะนะครับ เรียบร้อยนะครับ พี่น้องนี่ก็ฮอดที่ทำงานเมียผมแล้วเนาะพี่น้อง UBM เนาะครับ อยู่ตรงข้ามจัดหางานอุบลนะครับพี่น้องศูนย์ BM นั่นเองนะครับฝั่งพุ่นก็จะเป็นขายรถมือสองเอ้ยมือหนึ่งนะครับพี่น้องแล้วก็ฝั่งนี้มอเตอร์ไซค์ BM เนาะแล้วก็รถเก๋ง BM ฝั่งพุ่นนะครับพี่น้อง วันนี้จะเป็นขายรถมือสองนะครับรถปลดประจำการ แบบรถเช่าของบริษัท BM พี่น้องคือจังซี่นะครับ นี่รถ BM คันมือสองงามๆใครสนใจมาเบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปสัมภาษณ์ ที่ทำงาน เมียผมพี่น้องรถก็สิหลายคันกระบะก็มีนะครับ รถเกรด A นะครับ Fortuner หลายคันพี่น้อง ใช้น้องเมียอยู่ไสแล้วครับ เรานั่งอยู่ข้างล่าง นั่งอยู่ไสล่ะ เอ้า พี่มานั่งเดี๋ยวเอาบรรยากาศอยู่พี่น้องเมีย
เอาไปเปลี่ยนอยู่ไส
ถ่ายคลิปอยู่เด้นี่
เอาบอก <laughs> ค่ะ
ที่
สิไปเปลี่ยนอยู่ไสบัดนี้มา
เป็นอยู่ร้านสร้างมาติ
อ๋อ รถไปติ
ฮะ
รถไปติ
เอาคันนี้จองหมดบ่นี่แดงๆนี่
แม่น ทางรถค่ะ
เอาขายรถได้ติล่ะเอาฮอดบ่ให้งานเมียครับพี่น้อง
<laughs>
เดี๋ยว
ขายรถมือสองนะคะกะส่องไปก็มีหลายรุ่นพุ่นส่องไปพุ่น
เออ
เออ มีหลายรุ่นค่ะ
เอาเห็นคนนำบ่
บ่ให้เบิ่งนำแน่แสงก่อน
เออได้อยู่
มีหลายรุ่นเนาะเพราะว่าอยู่นี่บ่ได้ขายแต่แบรนด์เดียวขายทุกแบรนด์เลยที่เป็นมือสองนะคะ Fortuner มีกระบะสี่ประตูมีรถเก๋งน้อยนะคะมีซีวิคมีทุกแบรนด์เลยนะผู้ใดสนใจรถมือสองกะ
เอาไกลๆหน่อยติมันบ่ได้ยิน
สอบถามได้นะคะ ผ่านอันบ้านนอก เดี๋ยวเพิ่นสิหักเปอร์เซ็นต์
มาอุดหนุนได้เด้อพี่น้อง พอได้ค่านมลูกให้หมา
นมลุง ปวดปวด ผู้บ่าวขายเลย
อ๋อบ่ขายรถ
ฝากส่องคนน้ำแน่ไอแล้วเฮ็ด YouTube แม่นตอนนี้เรากำลังผ่านกฎเนาะ
อ้ายลงมา
4,000 ชั่วโมงกับ 1,000 ผู้ติดตาม
อ๋อ อ้ายคนนี้นั่งอยู่
แม่น
ทีมงานขายรถพี่น้องเทิงๆ
ฝากส่องให้เราเนี่ย <laughs> เรากำลังหาเฮ็ดคือกัน
พี่เขียวพี่ เอาบ่ลงมา
อ้ายมา <laughs> ว่าให้เราขายรถซอย
เออมา
กันซอยกัน
ขายรถซอยกันพี่น้อง
แบ่งกันแบ่งกัน
อ๋อนี่แม่นเบิดบ่นี่เออคันนี้ก็จองบ่นี่
แม่ อันนี้จองราคาส่วนมากจองไปหลายแล้วเพราะว่าส่วนมากคนจะอยากออกรถใส่ปีใหม่อะค่ะก็ต้องจองไว้แมน
อืม
คือบางขั้นนี้จองมาจากกรุงเทพเพราะเขามีหลายสาขามาแล้วว่าฝากซองขายรถต้องกัน
ไหนครับ
มาขายรถได้แล้ว อ้ายที่ทำงานเมียพี่น้องช่อง
ไปดีได้วะเนี่ย
ได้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 
อ้ายที่ทำงานเมียช่อง YouTube เพิ่นก็เฮ็ดขายรถแหน่แล้วก็ชีวิตประจำวันแหน่
สวัสดีครับ
ช่องเพิ่น
FC บ่าวอันครับ
ชั่วโมงเพิ่นครบอ้าย
ครับชั่วโมงเพิ่งครบครับผมกาใครสนใจรถมือสองติดต่อผู้บ่าวขายรถได้ครับ
เออ
ซื้อสองว่าจังไดเกาะ
ผู้บ่าวขายรถอีกคิวครับ
นี
เออไปเบิ่ง
เป็น่เพื่อนร่วมงานของเมียบ่าวอันครับผม
ขึ้นเลย
ไปเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวมือหน้าสิไปเอาไอ้สิซื้อไก่บ้านไปให้บ่าวอันเฮ็ดสุกินอยู่ครับ
สลองว่ะสลองว่ะ
ครับสยองฉลองครับ
ฉลองไอ้ครบ 4,000 ชั่วโมงเนาะ
แมนครับแมนฝาก
อ่านรถแล้ว
FC บ่าวอันนำเด้อครับ
ฝากเด้อพี่น้อง
ครับผม
ทีมงานขายรถพี่น้อง
โอ้มือนี้เอายางมาเปลี่ยนบ่ครับ
แม่น
หัว
ยาง
รถยางหัว
เอ อครับ ได้ครับได้
เออ ก็เลยได้คอนเทนต์รถยางหัว เดี๋ยวพี่น้องฟังคุณว่ายังฟังคุณจะเข้าไป มันสิรถเกินไปเอาเยอะเข้านึง
จองเลยค่ะแต่ว่านี่จองแล้วจองหลายแห้งตอนนี้
เอาบ่
แม่นค่ะ อาชีว่าเป็นสี่ประตูด้วยค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยคันนี้เป็น
ยังไม่ใกล้
double cab นะคะสี่ประตู
เดี๋ยวมันหย่อนเสียง เออ
เดี๋ยว
โอลิโวว่างวันนี้
ว่าง
อ๋ออันแดงๆจอง
ฟอร์จูเนอร์ว่างค่ะฟอร์จูเนอร์ ตัวนั้นฟอร์จูเนอร์ TRD
เอาแห้งๆเลย
ตัวนั้นเอาตีดสองคันก็ว่างค่ะ
อืม
เดี๋ยวถ้าใครอยากถามราคาเอียงเท่าใดกะจังทักคนมาเนาะเผื่อมีคนอยากได้รถ
ถักมาเด้อเป็น มาสื่อซอยอันมานอง
<laughs> ขายแม่โตนี่ข้างหลังนี่ก็เป็นซีวิกค่ะ
ก็ซีงามเลย
ซีวิกงามค่ะ
เอาจะขั้นอย่างบ่เฮา
โอ้ยขนาดก็บ่รอดแล้ว
อย่าไปเด้ ห่วย สิย่างนำมาหยังเนาะเสี่ยวขายรถยังสิย่างนำแต่หลังกล่อง เอา
ซีวิกค่ะคันนี้แล้วก็ตัวนั้นวีออส
ซีวิก เออ
คันนั้นก็สวิฟ
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องจะไปอยากสนใจก็ติดต่อบ่าวอันมาเด้อสื่อซอยบ่าวอันเนี่ยพี่น้องคันละ6-7 แสน8 แสนนี่ดอกพี่น้อง
เดี๋ยวสนใจคันใดยังถามราคาเนาะ
แม่นะครับสื่อซอยเมียผมเนี่ยพี่น้อง
แมน ปฏิว่าขายโพดอีกละก็บอกรุ่นไปก่อนเพื่อผู้ใดผ่านเพราะจังสิถามบอกเนาะ
แม่นะครับครับมาพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปลาดป้ายางก่อนพี่น้อง
จ้า แมนค่ะ
นี่พี่น้อง
บิดโดนไม่ไหวพี่ บิดโดนซื้อปีลังกาโดนนิดนึงซื้อปีลังกา
จนเห็นเสียได้หมดละ ใส่คุมร้ายนะครับ
ใส่มิชลินเลย มิชลินดีกว่าเพราะอยากแตก
ใส่ ใส่ ใส่
แตกมาเอาเงินของเขา
ใส่มิสซิลินไปเลยป่ะครับ
แม่ง มิสลินดีกว่า กันแสงมันเสีย
ราคามันดีกว่า
ไปแล้วจะมีเงินจะ
นี่แหละพี่น้อง
รถกูบ่เคยแต่งเงินเด้อ
พอได้ค่าเปลี่ยนยางเนาะพี่น้อง
ยื่นโตนยื่นโตน
เลขออก
จะมีเงินจะ
93พอดีนะครับที่ผมโพสต์
กูใส่ได้แค่อันเดียวเลย
Facebook มื้อเช้าเนาะนะครับ ออก93อีดีพี่น้อง ใครอยู่บอก3ตัวเนาะนะครับก็
ใส่ ยาใส่ยางเส้นละ 6,000
พอได้ค่าเปลี่ยนยางใหม่พี่น้อง ซื้อยางมาให้
ตีเส้น
สร้างเพิ่นเปลี่ยนให้นะครับเพิ่นว่า ค่าเปลี่ยน
ตอนไทยไว้ดีกว่า
50 บาทเพิ่นว่านะครับ นี่ รถประจำตำแหน่งผมคือเก่าเลยพี่น้อง
วันนั้นใส่โอตันนี่เด้อ
นี่
ตัวนี้ก็ผ่านอยู่
ผ่านอยู่บ่
พี่น้องหลังจาก ออกมาแต่หม่องเฮ็ดงานเมียเนาะแล้ว มันมีร้าน เลย BM มาข้างๆนะครับ เปลี่ยนค่าเปลี่ยน50 บาทเพิ่นว่านะครับเป็น ค่าโยถึงเลขพี่น้อง พอได้ค่าเปลี่ยนยางเนาะนะครับ ก็บอก3ตัวบ่รักษาใจนะพี่น้องครับอันนี้มันได้2ตัวก็เอานะพี่น้องเนาะบนมีซ้ำนี่เนาะ5 บาท10 บาท พอได้ค่า เปลี่ยนยางนะครับ เป็นบรรยากาศใช้ชีวิตประจำวันพี่น้องก็จะเฝ้าเบื่อกันเด้อนะครับ เมื่อวานกับ พ่อ เสี่ยวคำศรีพี่น้องแล้วก็ ทีมงานอินดี้ ก็เลยไปมีโอกาสได้ไปหาไปส่งเพิ่นนะครับ ก็สิเข้าสู่โหมดปกตินะครับพี่น้องจะได้กับฝากให้กำลังใจมาน้องเด้อนะครับพี่น้องพอ มีกำลังใจ เฮ็ดคลิป ใหม่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้ซ้ำนี้นะพี่น้อง บ้ายางนะครับคลิปนี้หลักๆแล้วก็ขอบคุณหวย93นะครับ พอได้ครับเปลี่ยนยางนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย